ขวัญหาย จดหมายของแม่ส่งมา เนื้อจดหมายเขียนว่า ทุกตมเจียนบา หน้าฝนแล้ง ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่พอ รู้ไหมแม่เฝ้ารอ ขอน้ำใจลูกบ้าง หาสตางค์มาบ้านบ้างสิ <laughs> ห้องไหนจะเศร้าเราไก่แล้วพี่น้องวันนี้เฮ็ดหยังไงยะ ดองผักเสียนนะพี่น้องเด้อนะจ๊ะ <laughs> นั่นพี่น้อง นี่ดองแล้วแซ่บแซ่บพี่น้องขอแบ่งได้ซี่ปุกนะฮะปุกหนึ่งค่ะเข้าตู้เย็นแล้วนะฮะพี่น้องเนี่ย ข่อยก็มักเก็บกระปุกเด้อพี่น้องเด้อกระปุกขนมแน่เนี่ยขนมกระปุกบักทั่วนะฮะผัวข่อยก็ว่าเก็บหาสิแตกเลยพะนะมันหกเฮียนพะนะอุ้ยเนาะพี่น้อง ขยะมันจะได้ไม่ล้นโลกไงนะพี่น้องนะโอ้เนี่ยอร่อยมากเลยพี่น้องนะเดี๋ยวยาชิมก่อน <laughs> ส้มส้มข่อยนี่มือเทวดาจัดให้นะพี่น้องเฮ็ดหยังกระแซบนะจ๊ะ อือหือ อร่อย <laughs> สมแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บมาจากคลิปที่แล้วนะฮะ สมมื่อนี้ต้องตำป่นปลาจ้ะพี่น้องจ้า สมแล้วพี่น้องมันล้นกระปุก แซ่บ นะฮะ ขยะมันจะได้ล้นโลกไง ข้อยก็ชอบเก็บกล้องไอติมนะฮะเก็บ ขวดแก้วนะฮะ ข้อยก็บอกผัวข้อยว่ามันแพงน้ำขวดน้ำแก้ว มันไม่ได้แพงขนมไม่ได้แพงแต่ว่าขวดแก้วอีหยังก็ตามนะฮะมันแพงตามที่พี่น้องรู้นะฮะ เขาไปซื้อขวดเป้าโหลเป้ามันบ่พี่น้องมันแพงบ่จะว่าแพงมันบ่นี่เขาซื้อขนมมาแบบเป็นกระปุกเป็นกล่องสิเขาก็ล้างไว้เก็บไว้นะคะพี่น้องไว้ใส่ปลาแดกแน่พริกป่นแน่น้ำตาลแน่อันนั้นอันนี้บ่พี่น้อง ขยะจะได้ไม่ล้นโลกนะเป็นช่วยลดโลกร้อนนะจ๊ะ <laughs> ผู้คนดีนะพี่น้องนะนะ มาหาว่าลกอีกนะคะพี่น้องวันนี้ แล้วเคยเอากล้องไอติม เวลาไปเที่ยวนาห่อนก็จะเอากล้องพวกไอติมนะฮะกล้องขนมเนี่ยกล้องไอติมเนี่ยเขาใส่เขาแน่ใส่แฮมเบอร์เกอร์แน่นะฮะไป เล่นน้ำพาลูกไปเล่นน้ำนะฮะใส่อาหารนะฮะเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อกล้องมันว่าพี่น้องประหยัดนะมึงจะบอกว่ามึงขี้เหนียวยายก็ไม่ได้ขี้เหนียวชอบเก็บไม่รู้เป็นโรคอะไรรกไปหมดเลย <laughs> ถ้ากูขี้เหนียวกูรวยแล้วพี่น้องนะหากวาจาใดไม่สุภาพนะฮะก็เป็นการพูดแบบ ให้พี่น้องขำๆใครขำกับมึงก็ขำไปโลดเนาะว่าให้ว่าขำก็ว่าขำนะขอเป็นคนโบราณนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ <laughs> ข่อยเลยลูกน้องลีน่าจังนะจ๊ะคุณแม่ลีน่าจังไอดอลข่อยเด้อพี่น้องเด้อ คุณ สามีข่อย อันกำลังทำงานให้ข่อยพี่น้องเฮ็ดหยังอ่ะ เฮ็ดวิดีโอข่อยเฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องเด้อ <laughs> ข่อยอัดคลิปเป็นอย่างเดียวจ้ะก็ ให้ดูนะฮะตื่นเช้ามาก็แบบนี้แหละเพียนยานะฮะพี่น้องทำงานบ้านบ้างนะฮะ ตื่นมานี่ต้องสวยเลยนะพี่น้องนะแต่งหน้าก่อนนะฮะอาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็ เอาผักเสี้ยนดองวันนี้เพียนยาจะตำป่นกินนะพี่น้องนะเวอร์มันเปรี้ยวแล้วสาว 2-3 วันแล้วพี่น้องนะ ที่ข่อยเก็บมากับผัวข่อยแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เหียนข่อยแล้วพี่น้องเหียนน้อยๆนะฮะ อันนั้นก็ สามีนะฮะ หล่อๆอย่างเนี้ยอยากมีไว้คลอเคลียอยากจะเป็นไม้เดียไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยก็ยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยละ <laughs> อยากมีติดมือไว้สักคนแม้ถ้าใครทำหล่นต้องเสร็จอัญญาแน่ละนะจ๊ะลองเพลงจีบผู้บ่าวตาเศร้าเลยพี่น้องนะ <laughs> คอยจะเป็นแบบนี้ของคอยทุกมือแล้วพี่น้องเด้อตื่นมาคอยกับขำขันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะนะฮะ ผัวคอยเราบ่เบี้ยดอกเราชอบนะฮะเราสาดิต <laughs> ใช่ไหมที่รัก <laughs> เบื่อเปล่า อ่ะมีเมียตลกเบื่อเปล่า ไม่ชอบ <laughs> ลูกคอยก็เล่นเฮียนน้อยหัวก็แล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ก็9 โมงเช้านะฮะวันนี้ลูกซ้ายสุดล่อของข่อยก็ พาหมูมานอนเฮียนนะฮะหมูอันเฮียนนั่นลูกคนข้างหมูกันข้างล่างแล้วพี่น้องเนาะมักมานอนกับลูกข่อยนะฮะท่านได้ตื่นดอกพี่น้องเด้อ น้องเจมส์สวัสดีพี่น้องหน่อยลูก
สวัสดีครับ
น้องเจมส์นี่เขาชอบผลิตนู่นผลิตนี่นะฮะพี่น้องนะ ช่วยติดตามใน ช่วยดูในคลิปช็อตด้วยจ้าพี่น้องจ้าให้น้องเจมส์มีกำลังใจจ้าน้องเจมส์นี่เป็นด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์เจมส์นะฮะด็อกเตอร์เจมส์ชอบผลิตของเล่นนะฮะพี่น้องลูกข่อยแล้วมักผลิตของเล่นนะฮะ เราสิเรียนเป็นดีไซเนอร์นะฮะ เป็นนักเรียนเรียนดีด้วยนะพี่น้องนะเราก็ภูมิใจลูกเราได้ขึ้นบอร์ดในห้องเรียนนะฮะพี่น้องหน้าห้องเรียนนะฮะจะมีชื่อเขา ลูกชายคนโตมาบอกว่าแม่น้องเจมอ่ะขึ้นบอร์ดด้วยนะหน้าห้องทำไมขึ้นล่ะลูก ก็มันเรียนเก่งไงแม่พะนะอุ้ยข่อยภูมิใจหลายนะฮะกับลูกชายเทวดาของข่อยทั้งหลายจ้ะ <laughs> อันนั้นก็เทวดาตัวจริงนะฮะพี่น้องนะฮะ แล้วอัญญาก็อยู่แบบนี้ละพี่น้อง นี่กระตาผ่านะฮะรีดพันได้แล้วนะฮะคัดถุงเท้าไว้นะฮะพี่น้อง เนี่ยอันมีแต่ต้นไม้ดอกไม้แล้วบ่มีที่ดินน้ำเขานะฮะบ่มีทุนทรัพย์นะฮะพี่น้องหมดแล้วกูหมดตูดนะจ๊ะ <laughs> อยู่แบบ พอเพียงนะฮะพี่น้องอันนี้ก็ลูกซ้ายง่ายข่อยนะฮะพี่น้องนะกุมารทอง <laughs> กุมารทองลูกแม่งวดนี้27พะนะ ออกไปแล้วแม่พะนะออกบ่ายนี้นะจ๊ะ อันนี้เทวดาข่อยพี่น้อง เอ้ยจบกูยังเนี่ย <laughs> เห็นปะเนี่ยผัวสั่งได้ <laughs> เมียสั่งได้จ้ะไม่จบไม่ได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวยาแองรี่ <laughs> อยู่แบบนี้นะพี่น้องตื่นยามเช้ามาให้มึงอันยายเห็ดหยังแน่นะฮะ ท่านได้หดน้ำอยู่ เศรษฐีเรือนนอกเรือนในข่อยก็เปลี่ยนถังใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เรือนในนะฮะแต่ว่ามาอยู่ทางนอกระเบียงนะจ๊ะอันนี้เรือนนอกก็อยู่ทางนอกแล้วพี่น้องกำลังออกดอกของใส่ข่อยจะรวยนะจ๊ะขอให้รวยขอให้รวยนะจ๊ะ ก็ต้นไม้นะฮะก็เป็นออฟฟิศของอัญญานะฮะ ที่นางเมืองโทรทัศน์ทางนอกนะฮะพี่น้องอยู่ระเบียงบ้านเขาไล่ข่อยมาระเบียงบ้านพี่น้อง ข่อยน่ะมันมักเป่าควันนะฮะลูกผัวก็ เลยไล่ข่อยมาอยู่ระเบียงบ้านนะฮะข่อยก็เลยมาปลูกต้นไม้ต้นไหลอยู่หลังบ้านละข่อยบ่มีที่ดินนะฮะพี่น้อง ข่อยก็อยู่ไปตามอัตภาพของข่อยที่ข่อยอยู่ได้นะฮะพี่น้อง <laughs> มีที่ซุกหัวนอนก็ดีตายห่าแล้วนะพี่น้องนะไม่ต้องเช่าเขาอยู่นะจ๊ะ นี่วาสนานะฮะ โหเนี่ยปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆเลยนะพี่น้องนะ มีกระชายด้วยนะพี่น้องนะ นี่กระชายนะฮะหนาวไม่ตายไงก็อยู่ในบ้านนะฮะพี่น้อง แล้วก็มีกระถินนะจ๊ะพี่ยามีกระถินด้วยนะฮะมีกระด้งนะฮะไว้ตากปลาด้วยนะพี่น้องนะ <laughs> อันยานี่มักอยู่แบบโบราณโบราณนะฮะตรงนั้นบใบชะพูนะฮะพี่น้องเนี่ยใบชะพูนะฮะพี่น้องไม่ตายนะนี่ ข่อยซื้อมาอันแล้วข่อยอันเสียบก้านมันไว้นะฮะมันก็เลยปงนะฮะพี่น้อง จับมือถือมาแนมเบิ่งใบหน้าพ่อแม่อยู่ไทยเป็นห่วงเจ้าเด้เป็นจังได้ คิดฮอดคนไกลกันบ้างบ่นา หลายปีผ่านคิดฮอดเฮือนซานที่จากมาคิดฮอดท้องไร และท้องนาคิดฮอดลุงป้าผู้อยู่ทางไกลนะจ๊ะ ลูกคอย อันมักผลิตนั่นผลิตนี่นะพี่น้องเด้ออันฮะก็เป็น อีกหนึ่งความภูมิใจนะฮะพี่น้องของพี่อัญญานะฮะเขาไม่ได้เกิดอยู่นี่นะฮะแล้วก็เป็นคนไทย 100% นะฮะน้องเจมส์นะฮะแล้วก็ พี่อัญญาฮักมากนะฮะลูกหลานนะฮะแล้วก็ได้เป็นนักเรียนเรียนดีเพราะว่าน้องเจมส์เป็นคนบ่ปากนะฮะพี่น้องเป็นคนเว้าหน่อย ครูเพิ่นก็เลยฮักนะฮะ ครูฮักแล้วก็เรียนเก่งพร้อมพี่น้องเขาก็ตอนแรกเขาก็กลุ้มใจลูกข่อยบ่ปาก ข่อยย่านเขาเอาตำรวจมาเอาลูกข่อยไป ย่วน ของรัฐเนาะพี่น้องเนาะเขาเอาตัวไปเลยเด้ถ้าเด็กมีปัญหาเขาถือว่าพ่อแม่บ่มีคุณภาพเด้อพี่น้อง <laughs> ก็ย่านข่อยก็ว่า มาใหม่ๆนะพี่น้องเนาะเราบ่เว้านะฮะบัดนี้ เขาก็เลยต้องไปบอกครูว่า ลูกฉันเป็นนิสัยนี่เด้อเขาเป็นคนบ่ปากนะฮะเป็นคนเงียบเป็นคนขี้น้อยใจด้วยนะฮะแล้วก็จะร้องไห้เร็วด้วยนะฮะถ้าเขาน้อยใจปุ๊บน้ำตาเขาร่วงเลยนะฮะน้องเจมส์นะฮะ มาแล้วเทวดาของแม่นะฮะพี่น้องตื่นแล้วสวัสดีพี่น้องก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
อืม
สวัสดีสวัสดีดี
สวัสดีครับ
เทวดาของข่อยนะฮะพี่น้อง <laughs> เทวดาทุกคนเลยลูกเทวดาทุกคนเลยจ้าพี่น้องจ๋า นี่แหละพี่น้องก็ความภูมิใจของเขาก็คือได้ เอาลูกเอาหลานมาเรียนเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ให้มั่งบรรยากาศยามมื้อเช้าชีวิตข่อยเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ
Ja, B.
See you in คลิปนะจ้าอย่าลืมคอมเมนต์เดี๋ยวไปหาจ้าพี่น้องจ๋าจบทุกแรงใจจ้าพี่น้องจ๋านะฮะอันยาไปนี่ต้องจบนะฮะ เพราะฉะนั้นเจ้ามาเจ้าก็ต้องจบให้ข่อยนะเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเจ้าไม่อยากอายข่อยกับแป้นิ้วให้ข่อย